สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดของเนิร์ดพาทุกคนมาที่ The Magic Garden ณ ชะอมค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพักผ่อนที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศที่เราอยากจะมาชื่นชม
ชอบจัง
ใน ฤดูฝนหรือปลายฝนต้นหนาวตอนนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นสวนผลไม้ แล้วก็มีทางจักรยานให้เราได้ขี่จักรยานปั่นเล่นค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมี
และนี่คือ
Welcome Fruit นะคะ
ลองกองนะคะ
สำหรับที่นี่ก็เป็นลองกองค่ะ
Welcome Food ของทาง ที่พักค่ะ
และช่วงที่เรามานะคะ ก็เป็นช่วงที่ลองกองออกผลผลิตพอดี
ระวังมันกัดมือห้ามดมเนิร์ส
ทาง บ้านพักนะคะ รีสอร์ทก็เอามาให้เราชิมค่ะ
เล็บ
ซึ่งค่อนข้างหวานเลย เป็นลองกองที่ลืมต้นแล้วนะคะ ก็มาชิมกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันที่เราเข้าพักแล้วแต่ตามฤดูกาลเลยว่า ทางที่พักนั้นจะมีอะไร ให้เราทาน และนี่เป็นห้องพักของเราค่ะ
เดอะเมจิก
บ้านริมธารรักหนึ่งค่ะ
นี่คือห้องพักของ
ภายในห้องก็จะประกอบไปด้วยโซฟาเบดสำหรับมา3คนก็นอนได้ แล้วก็อันนี้เป็นที่นอนนะคะ มีเครื่อง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ทีวี แอร์ เครื่องทำน้ำร้อนนะคะ กาน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันพร้อมแล้วอันนี้ก็จะเป็นของกินเล่นนะคะน้ำอัดลมขนมน้ำเปล่าน้ำแร่
อันนี้คือ กินได้หมดเลยค่ะ อยู่ใน ราคาที่พักรวมแล้วก็คือนี่วิวหน้าบ้านเราเอ่ย บ้านริมธารรักหนึ่งค่ะ
และนี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านของเราค่ะ
ชอบจัง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะพูดได้ว่าชะอมสวยที่สุดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำเยอะ น้ำใสมากๆเลย ใครมาช่วงนี้จะเป็นต้องหลงรักชะอมเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะนอกจากน้ำใสไหลเย็นแล้ว เราได้มาเล่นก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ภายใต้บรรยากาศของที่พักที่อบอุ่นอบอวล ไปด้วยความเป็นธรรมชาติของธรรมชาติ ที่โอบล้อมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำธารต้นไม้แล้วก็ภูเขาค่ะ ภายหลังจากที่เรานะคะมาเช็คอินแล้วเรียบร้อยกิน Welcome Food แล้วก็มาชื่นชมธรรมชาติมาสำรวจ น้ำลำธารนะคะว่าเราจะมาลงเล่นกันตรงไหนดี เพื่อได้ใกล้ชิดธรรมชาติอย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ และตอนนี้ก็เป็นช่วงอากาศดีๆแดดร่มลมตกให้เราได้มาพักผ่อนหย่อนใจเป็นไปกันนะคะ จะเรียกว่าลำธารนี้เป็นจุดไฮไลท์ของทางที่พักที่นี่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าลำธารเย็นๆน้ำเย็นๆน้ำใสที่ไหลผ่านเนี่ยก็จะช่วยฮีลจิตใจเรา และก็ยังมีภูเขาทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังโอบล้อมไว้ ให้เรารู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่มาเยือนค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังแบ่งเป็นที่พักเป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะ
ที่นี่คือ
มีทั้งขนาดให้พักท่านละ
เดอะ เมจิก
2 คนถึง
การ์เด้นนะคะ
4 คนนะคะ
บ้านพักก็จะมีไม่กี่หลัง
เป็นแบบครอบครัวก็จะจุ ได้มากที่สุด 6 คนนะคะ อย่างเช่นทางด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะคะ
ก็จะเป็นบ้านพัก
หลังนี้ก็จะนอนกันได้ทั้งหมด
สีขาวๆอันนี้ก็จะเป็นทางด้านติด
4-6 คนนะคะ
ริมน้ำเลยอันนี้ก็จะสำหรับอยู่
หลังใหญ่ก็จะมีทั้งหมด 2 หลังนะคะ
4 คน
และนอกนั้นก็จะเป็นหลังเล็กที่นอนได้ 2-3 คนค่ะ
4-6 คน เป็นแบบครอบครัวนะคะ
ซึ่งบ้านหลังใหญ่ก็จะติดริมธารหลักเลยนะคะ
มาพักผ่อนบรรยากาศเงียบสงบ
ทั้ง 2 หลัง
ได้ที่ เราก็จะรอกินทุเรียนไหนอ่ะ อันนี้เหรอ แต่ว่าทุเรียนหน้านี้อดกิน และที่นี่เขาเป็นอะไรด้วยนะทุกคน สวนเกษตรผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ นี่จ้า ต้นส้มโอ มีตั้งหลายลูก นี่คือส้มโอนะคะ ไม่ใช่มะนาว นี่ กำลังโต น้องๆ เด็กๆกำลังโต ดูดิ เยอะอยู่นะ อันนี้เหมือน น้องย้อย เหมือนคล้ายๆมะกรูด อุ๊ย มีตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่คือบ้านของเรานะคะ ริมธารรักนี่ เปิดเข้าไปแอร์เย็นฉ่ำ เดี๋ยวไปปั่นจักรยาน สวยมากแฟนดูดิ เดี๋ยวส่งปั่นจักรยานเด็ก
และนี่ก็เป็นเส้นทางจักรยานนะคะ
ใช่ มันคือของเด็ก
ให้เราได้มาขี่จักรยานเล่นกัน
ใหญ่เลย อ้าว
ภายในสวนผลไม้ของทางรีสอร์ทค่ะ จะขี่วนเล่นกี่รอบก็ได้นะคะ เพื่อชมสวนผลไม้ ถ้าเกิดว่าแดดไม่ร้อน นอกจากจะขี่จักรยานแล้วก็สามารถมาวิ่งได้ค่ะ หลังจากเราขี่จักรยานปั่นจักรยานกันเสร็จนะคะ ก็ได้เวลามาแช่น้ำกันแล้วค่ะ ยิ่งเริ่มเย็นๆพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่อากาศกำลังดีมากเลยค่ะ ถ้าใครมาที่ไม่ได้ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นน้ำอาจจะมีน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ก็จะมีน้ำเยอะหน่อยเลย ซึ่งน้ำนี้นะคะ ก็เย็นมาก ทำให้รู้สึก ชุ่มชื่นหัวใจมากอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ เหมือนเรากลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือเมนูเด็ดของที่นี่นะคะ
และนี่คือมื้อเย็นสุดแสนพิเศษ
น้ำพริกกะปิปลาทู
จากทางรีสอร์ทที่จัดให้นะคะ จะเป็นนี่เลยปลาทูทอด
แต่ว่า ชะอม ไม่มีชะอมที่ตำบลชะอมนะคะ
น้ำพริก กะปิผักต้มค่ะ เป็นเมนู Exclusive สุดๆสำหรับคนที่มาเข้าพักที่นี่นะคะ
มื้อเย็นของเราวันนี้นี่นะคะ
ค่าใช้จ่ายจะรวมเป็นค่าอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งที่นี่อยู่ตำบลชะอม แต่ไม่มีชะอมให้กินนะมีแต่
น้ำพริกกะปิปลาทูและต้มยำไก่แซ่บ
ผักลวกผักต้มทั่วๆไปนะคะ
พร้อมกับไก่ทอด
แล้วก็มีต้มยำไก่แล้วก็ไก่ทอดค่ะ
มากันสองคน
ข้าวเปล่า1โถ ซึ่งเรามากันแค่2คน กินข้าวเยอะมากเลย แต่ว่าที่อร่อยที่สุดก็คือน้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิงวดนี้คุณแฟนกินไปทั้งหมด
ชิมได้ค่ะ
4ถ้วยค่ะ ขอปรบมือให้เลย แล้วหลังจากนั้นก็มาสู่มื้อเช้านะคะ มื้อเช้าเป็นอะไรที่ไม่ได้หวือหวาค่ะ ก็จะเป็นไส้กรอกไข่ดาวสลัดผัก แล้วก็ข้าวต้มนะคะ แล้วก็กาแฟแล้วแต่ตาม
นี่ก็คืออาหารเช้า
เชื่อตามชอบเลยจะเป็นกาแฟหรือว่าโอวัลตินนะคะ
บรรยากาศ
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเช็คอิน เดอะเมจิกการ์เด้นนะคะ ก็ลงไว้ให้แล้วท้ายคลิปทางด้านล่างนะคะ ก็ใครอยากมาตามเนิร์ดมาก็ตามมาได้ที่
ข้าวต้มนะคะ
เดอะเมจิกการ์เด้น ชะอมค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว ก็เตรียมตัวไปเช็คเอาท์ออกนะคะ ก็จะไม่ลืมของสำคัญต่างๆนะคะ
ห้องพักของเรานะคะ ก็อยู่นี่เลยตรงบริเวณ ต้นลองกองด้วย เห็นไหม ลองกองหวานมากที่เรากินกันนะคะ และบรรยากาศหน้าบ้านของเราวิวนี้ค่ะ สวยงามมาก เช้าตื่นมาก็จะเจออย่างนี้เลยเดินออกมา ดูสิกุหลาบสวยไหม หลง รัก ริมธารรักหนึ่ง คือบ้านของเรา บ๊ายบาย และนี่คือ ต้น ลองกองนะคะ ของสวน เดอะเมจิกการ์เด้นค่ะ ทุกคนคือแบบ หวานมาก สามารถเก็บกินจากต้นได้เลยค่ะ ดูสิ วันนี้ฝนตก ก็เลยแบบว่า ฟ้ามืดๆหน่อยนะคะ เห็นไหม แต่ว่า
นอกจากลองกองที่ผลิผลเบ่งบานแล้ว
ถ้าเกิดว่าเป็นมาหน้าทุเรียนก็จะไม่มีทุเรียนนะคะ
ครั้งหน้า ถ้าเกิดว่าเรามาอีก เดี๋ยวมาตามดูตอนต่อไปกันนะคะ
จริง
ว่าทางสวนจะมีผลไม้ให้เราได้ชิมกันอีกค่ะ
ถ้ามาหน้าทุเรียนก็จะมีแต่ทุเรียนนะคะ
นอกจากลองกองในปีนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย